แดนนรก ความรักที่ข้ามภพ มันเริ่มต้นจากฝัน ฝันซ้ำๆถึงใครบางคนที่เราไม่เคยรู้จัก ผู้หญิงในชุดสีแดงเพลิง ใบหน้างดงามเศร้าสร้อย เธอเรียกเราว่า ที่รัก เธอคือใคร เราถามในฝัน ฉันรอเธอมานานแสนนาน เธอตอบเสียงแผ่วเบาราวกระซิบ คืนแล้วคืนเล่า เราดำดิ่งสู่ฝันร้ายที่สวยงาม แดนเพลิงที่เธออยู่ มันร้อนรุ่มทรมาน แต่ในอ้อมกอดของเธอกลับอบอุ่นอย่างประหลาด เราเริ่มเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่ฝัน มันคือความทรงจำ ความทรงจำที่ถูกลืมเลือน วันหนึ่ง เธอขอร้อง ช่วยฉันทีที่รัก พาฉันออกไปจากที่นี่ ฉันจะช่วยเธอได้ยังไง ที่นี่มันเราพูดไม่ออก รักแท้ เท่านั้นจะทำลายพันธนาการนี้ได้ เธอตอบ เราตื่นขึ้นมา พร้อมความรู้สึกโหยหาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เราตัดสินใจตามหาเธอในชีวิตจริง แม้จะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม เพราะบางที ความรักที่ข้ามภพมันอาจจะรอเราอยู่ ก็เป็นได้